สวัสดีค่ะ วันนี้นึ่งไก่นะคะ วันนี้นึ่งไก่ใส่ขิงนะคะ นึ่งไก่ใส่ขิงค่ะ ใส่ขิงใส่ผักกะหล่ำนะคะ ใส่พริกแดงไปด้วย อร่อยค่ะ อร่อย อร่อยแน่อาหารมื้อเช้าวันนี้นะคะ กะหล่ำก็ใส่ไปเลยค่ะ ใส่ผักกะหล่ำไปเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาไปนึ่งกันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้อาหารรสเด็ดค่ะ นึ่งไก่ นึ่งไก่ค่ะ เราจะไม่ใช้วิธีนึ่งนะคะ เราจะเอาแบบต้ม น้ำนิดๆนะคะ เดี๋ยวเปิดแก๊สก่อนค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งก็สุกนะคะ ไก่พันเนื้อมันก็สุกเร็วเนาะ จะมืดนิดนึงนะคะ ทำน้ำจิ้มก่อนค่ะ ทำน้ำจิ้มรอระหว่างนึ่งไก่เราก็ทำน้ำจิ้มก่อนนะคะ น้ำจิ้มไก่ค่ะ พริกนี้ไม่เผ็ดนะคะ ใส่เยอะๆไปเลยค่ะ เอาแต่สีแดงใส่เข้าไป นี่ค่ะ ใส่น้ำตาลนิดนึง มันจะตำง่ายหน่อย น้ำตาลนิดนึง น้ำตาลผงนัวใส่ไปเลยพร้อมกันเลยค่ะ ใส่ไปเลย ใส่น้ำตาลด้วย ได้ตำง่ายค่ะ นี่เป็นกระเทียมอ่า เป็นกระเทียมโบราณนะคะ กระเทียมปลูกเองนะคะ กลีบเล็กๆเลยแกะเปลือกไม่ค่อยได้ ตำทั้งหมดเลย ไม่เหมือนกระเทียมจีนเนาะ อันนี้ไม่มีรากผักชีเนาะ ถ้ามีรากผักชีใส่ไปด้วย ไม่ได้ใส่ก็ไม่เป็นไร หม้อรั่วหรือเปล่า ต้องเอาฝานี้ปิดอีกนะ ใกล้เคียงกัน มีถั่วอยู่นิดนึงใส่ถั่วไปด้วยเลยค่ะ ปกติเขาก็ไม่ใส่ก็ได้เนาะมันไม่ใช่นึ่งปลานึ่งแปะสะเนาะ นี่พอดีมีถั่วใส่ใส่ไปเลย เก็บไว้นานก็จะเสีย ไก่นึ่งแปะสะกันแล้วกันเนาะ เราทำกินเองเนาะเราไม่ได้ทำขาย วันนี้กินข้าวไก่นึ่งกันนะคะ น้ำปลานี่จะเค็มหน่อยไม่ต้องใส่เยอะนะคะ สมน้ำเอาค่ะ บีบมะนาวค่ะ ทำน้ำจิ้มนะคะน้ำจิ้มจิ้มไก่ค่ะ มะนาวแป้นนี่ก็เปลือกหนาเนาะถ้าพูดไปอ่ะ เปลือกเขาหนาไปหน่อย ไม่เหมือนมะนาวโบราณอ่ะเปลือกหอมดีดี สมัยก่อนจะปลูกเยอะมากเลยมะนาว เต็มสวนหลังบ้านเลย ทีนี้พอถึงราคาตกก็ขายไม่ได้อีก เอามาดองเอามาอะไรสารพัดอย่างขายก็ เออห้าสิบ ห้าสิบลูกก็ยี่สิบสามสิบบาทหรือเปล่าเนาะจำไม่ได้แจกเขา สมัยนั้นมะนาวเยอะมากเป็นมะนาวพันธุ์โบราณด้วยไม่มีมะนาวแป้นนะคะ อันนี้เราเอาน้ำซุปไก่มามามาใส่แทนน้ำเปล่านะคะ จะมีรสชาติกว่าค่ะ เราเอาน้ำใส่ เดี๋ยวใส่น้ำ ใส่น้ำกระเทียมดองนิดหนึ่งนะคะ นึกอยากกินไก่นึ่งค่ะ เมื่อวานก็แกงหน่อไม้แล้ว ต้มยำหน่อไม้ อันนี้ใส่ตามใจชอบนะคะ อันนี้ก็อร่อยแล้วล่ะ เดี๋ยวรอใส่น้ำซุปอีกนะคะ ชิมชิมเปรี้ยวหรือยัง อืม เปรี้ยวแล้ว จี๊ดจ๊าดเลย ใส่นี้นิดนึง รอไก่สุกนะคะ เดี๋ยวตักน้ำจิ้มเก็บก่อนนะคะ ไก่หนึ่งสองชิ้นค่ะ แต่ก็เนื้อเยอะนะคะ ไก่พันเนาะ เรียบร้อยค่ะ น้ำจิ้มค่ะ น้ำจิ้มเรียบร้อยแล้วนะคะ เราวางไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไก่สุกหรือยัง สุกแล้วยัง น่าจะสุกแล้วนะ นานแล้ว น่าจะสุกแล้วนะคะ เดี๋ยวปิดแก๊สก่อนนะคะ เดี๋ยวทดสอบก่อนนะคะ ทดสอบว่า เขาสุกแล้วยัง ทดสอบก่อนนะคะ อือหือสุกแล้วล่ะ อืมสุกแล้ว อืมอร่อย สุกแล้วค่ะ สุกแล้วสุกแล้ว สุกแล้วตักใส่จานได้เลยนะคะ เพื่อนๆ โอ้ย ชิ้นบักใหญ่ ตักใส่จานก่อนนะคะมากินข้าวด้วยกันนะคะบ้านนารีชาแนลค่ะ โอ้ยร้อนร้อนร้อน ร้อนค่ะร้อน เดี๋ยวนะ มาใส่บนโต๊ะก่อนค่ะ ใส่บนโต๊ะก่อนนะคะ ค่ะไก่นึ่งไก่นึ่งค่ะ ไก่มีสองชิ้นเนาะ แค่นี้ก็อิ่มแล้วค่ะครอบครัวน้อยๆ เสียดายไม่มีต้นหอมผักชีใส่เนาะ ความขี้เกียจไปซื้อนะคะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะตามมีตามเกิดเนาะ อาจจะได้ขิงใส่มันก็คือดับกลิ่นคาวได้แล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะกับบ้านนารีชาแนลนะคะ มีปลาทอดด้วยมีผักกระถินเนาะน้ำพริกก็เป็นน้ำพริกปลาร้าเนาะแช่เย็นไว้ หยิบมากินได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราเอาน้ำซุปเพิ่มน้ำจิ้มนิดนึงเนาะ น้ำซุปร้อนๆนี่แหละค่ะ เดี๋ยวใช้ช้อนตัก ดีกว่านะคะ เราจะเอาน้ำซุปนี้ใส่ กับน้ำจิ้มนิดหนึ่งนะคะจะได้มีรสชาติค่ะ เรานึ่งนี่ก็ใส่น้ำกระเทียมดองด้วยนะคะ ใส่น้ำกระเทียมดองคลุกรสดีคลุกซีอิ๊วขาวค่ะ ก็เหมือนเราทำปลานึ่งแป๊ะซะเลยค่ะ อร่อยกลมกล่อมนะคะ มากินข้าวด้วยกันด้วยค่ะเพื่อนๆ ไก่นึ่งค่ะ ไก่นึ่ง ใส่กะหล่ำใส่ขิงนะคะ ใส่พริกด้วย พริกนี้ไม่เผ็ดนะคะ อยากเผ็ดก็กัดกินไปเลย ชิมชิมน้ำจิ้มกันนะคะ อืม พอดีแล้วค่ะ ไก่ก็กำลังร้อนๆนะคะ เดี๋ยวชิมก่อนค่ะ อืม อร่อยแล้วค่ะ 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 เด็กกินได้นะคะ เด็กกินได้ไม่ต้องจิ้มเลยค่ะ เด็กกินได้พอดีเลยค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เพื่อนๆ มากินด้วยกันนะคะ ไก่นึ่งค่ะ ไก่นึ่งแป๊ะซะค่ะ สำหรับวันนี้มีมาฝากแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ